มีคนถามว่านะเออก็หลายพรรคเขาก็ลงไปนะเออจริงๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะพรรคการเมืองเพราะว่าคุณทำการเมืองก็ต้องทำเพื่อประชาชนเนี่ยนะครับไม่ต้องรอเลือกตั้งถึงไปหาเสียงคนเดือดร้อนก็ลงไปสสพื้นที่นอกพื้นที่อะไรต่างๆพรรคเล็กพรรคกลางพรรคใหญ่ก็ลงไปนะ ลงไปนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับมีคนถามว่าสสพรรคประชาชนเขาลงไปทำอะไรกันบ้างนะก็มีอยู่นะผมเห็นก็ก็มีอยู่เนี่ยจะเอาคลิปมาให้ดู อันนี้นะครับ ไปดูคลิปอันนี้เอาคลิปมาจากเพจเดอะแมลงตาดีนะ อ่าเป็นหนึ่งในสสพรรคประชาชนนะครับที่ไปลงพื้นที่น้ำท่วม นะก็ไปดูวิธีการทำงานของเขานะครับไปดูวิธีการทำงานของเขานะครับว่าเขาไปลงพื้นที่น้ำท่วมเขาไปทำอะไรไปคุยอะไรนะแล้วเห็นอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับผมไม่สรุปให้ฟังหรอกนะครับคนนี้ก็เป็นคุณทิศนาชุนหวันอันนี้หลายคนจำได้ใช่ไหมที่นับเลขกลางสภาตอนอภิปรายงบประมาณน่ะนะเอาไปดูก็แล้วกันนะครับไม่ต้องบรรยายให้เยินเยอะนะครับ
มีอะไรก็บอกนะ ค่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้างสุขภาพ เรื่อยๆใช่ไหมเออเรื่อยๆแต่สุขภาพจิตยังดีอยู่นะยังสดใสอยู่ใช่ไหม นี่ถ่ายแล้วเห็นน้ำตรงนี้ได้ไหมคะมามามาตรงนี้หน่อยโอเค
อ่านะมีบอกด้วยว่าถ่ายให้เห็นน้ำตรงนี้หน่อยนะคือจะได้รู้ไงว่าอันนี้ก็ว่าคำว่าอะไรคือจะได้รู้ว่ามาเยี่ยมประชาชนน้ำท่วมแล้ว นะ มาเยี่ยมประชาชนน้ำท่วมแล้วถ่ายให้เห็นน้ำตรงนี้หน่อยนะอันนี้ก็เป็นคุณทิศนานะครับสสทิศนาชุนหวัน นะ นะครับอ่ะ อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นที่หาดใหญ่ นะจากเพจจักรวาลด้อมส้ม นะ ไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมบรรยายมากแล้วไม่สนุกเดี๋ยวสปอยหนังแล้วไม่สนุกนะครับเอาไปดูกันครับคลิปนี้เลยนะครับแอดสามครับ
พี่พูดใหม่ ผมเป็นเรือทำไมนะ
พี่เป็นเรือลำแรกที่เข้ามาจอดตรงนี้ใช่ปะ
อ๋อ
หย่อนเชือกมาหน่อยครับ
โอ้ย
โอเค
เอาน้ำ
สู้ๆนะครับ
ปากน้ำโอชลธีจากพรรคประชาชนด้วยนะคะ กัญญารัตน์ไปด้วยนะคะ
ขอขออีกรอบหนึ่งสิมันมีคำว่าพี่พี่พูดใหม่ด้วยเหรอ อีกรอบหนึ่งในฟังชัดๆอีกทีหนึ่งสินะ
พี่พูดใหม่ ผมเป็นเรือทำไมนะ
พี่เป็นเรือลำแรกที่เข้ามาจอดตรงนี้ใช่ปะ
อ๋อ
หย่อนเชือกมาหน่อยครับ
โอ้ย
โอเค
เอาน้ำ
สู้ๆนะครับ
ปากน้ำโอชลธีจากพรรคประชาชนด้วยนะคะ กัญญารัตน์ไปด้วยนะคะ
มามาไปไป
แหม พี่พูดใหม่นะพูดใหม่พูดว่า พี่เป็นเรือลำแรกเลยที่มาถึงนี่คือคือพูดไม่พอนะกลัวไม่ชัดนะเดี๋ยวอัดคลิปแล้วมาโพสต์แล้วไม่ชัด ต้องบอกว่าพี่พี่คือชาวบ้านอ่ะให้พูดมาอีกรอบหนึ่ง นะคือช่วยเหลือไปทำคอนเทนต์ไป นะครับอืมอันนี้นี่นะบอกว่าแหม content is the king นะคอนเทนต์เป็นเจ้าแห่ง ศาสตร์ทั้งปวงเลยนะตอนนี้นะเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับอืมก็ อันนี้ก็พิจารณากันเอาเองนะครับเรื่องของการทำงานของสสนะฮะ